สวัสดีครับทุกท่าน ชีวิตคู่เป็นอะไรที่มีทั้งสุขและทุกข์ปนกัน วันนี้จะมาพูดเรื่อง ผู้ชายที่มีลักษณะดี ที่ควรมาเป็นคู่ครอง และผู้ชายที่มีลักษณะที่ไม่ดี ที่ไม่ควรนำมาเป็นคู่ครอง เหมือนกันครับ ผู้หญิงลักษณะดีที่ควรนำมาทำคู่ และผู้หญิงที่ลักษณะไม่ดี ที่ไม่ควรมาทำคู่ครอง ลักษณะของผู้หญิงที่ดีที่สมควรนำมาเป็นคู่ครอง แบบที่หนึ่ง ผู้หญิงที่ใบหน้าสดสวย แช่มช้อย รูปร่างแบบบาง เอวกลม อวัยวะสมส่วน แขนกลมกลึง ผิวพรรณผ่องใส เวลาเดินก็สงบเสงี่ยม สัดส่วนรูปร่างลงตัว ผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้ถือว่าดี สมควรได้มาเป็นคู่ครอง แบบที่สอง ผู้หญิงที่พุงพลุ้ย เหมือนพระอุ้มบาท เหมือนลิงอุ้มแตง แม้ว่ารูปร่างหน้าตาจะไม่สวยงาม แต่เป็นผู้หญิงที่มีบุญ และจะมีทรัพย์สินร่ำรวยมากมายมหาศาล หากผู้ชายคนไหนได้ผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้มาเป็นภรรยา ก็เพราะมีบุญที่เคยสร้างสมไว้แต่ชาติปางก่อน แบบที่สาม ผู้หญิงที่มีผิวเนื้อเนียน เนื้อละเอียดแน่น มีมือเท้ากลมเกลี้ยงงามสมส่วน ไม่สูงเกินไป ไม่ต่ำเกินไป มีเส้นผมดำขลับ สลวยเป็นเงางาม ผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้มีบุญ ควรหามาเป็นภรรยา เพราะว่าเป็นคนว่านอนสอนง่าย ผู้หญิงแบบที่สี่ ผู้หญิงที่มีผิวพรรณเกลี้ยง นุ่มนวลผุดพอง ความสูงพอประมาณ รูปร่างสวดทรงดี เวลาเดินเหมือนเป็ด ผู้หญิงแบบนี้มีความซื่อสัตย์ต่อสามี หาเงินทองเก่ง ผู้หญิงที่เดินเหมือนเป็ดก็คือ มักจะทิ้งสะโพกซ้ายขวา ซ้ายขวาสลับกันไป ผู้หญิงแบบที่ห้า ผู้หญิงที่มีคอกลมงาม โดยส่วนคอด้านหน้ามีรอยเส้น เหมือนมีอะไรมารัดแต่เป็นรอย แต่ไม่เป็นรอยชัดเจนมากนัก แค่พอมองเห็นสวยงาม ตรงหางตาจะมีสีแดงเรื่อๆ มีขี้แมลงวันที่ริมฝีปากด้านซ้ายของคนผู้นั้น จะเป็นผู้มีบุญมาก จะได้เป็นภรรยาข้าราชการใหญ่โต ผู้ปกครองบ้านเมือง ได้เกียรติเป็นคุณหญิงหรือท่านผู้หญิง แบบที่หก ผู้หญิงที่มีใบหน้ากว้างใหญ่ รูปร่างค่อนข้างสั้นเตี้ย ไหล่ผายกว้าง ไม่ค่อยช่างพูด ไม่ชอบพูดคำหยาบคาย มีน้ำอดน้ำทน ผู้หญิงแบบนี้ฉลาดรอบรู้ในเรื่องจารีตประเพณีกฎหมาย เหมาะกับผู้บริหารหน่วยงานต่างๆ ผู้หญิงแบบที่เจ็ด ผู้หญิงคนใดใบหูสั้น จมูกบี้ หญิงผู้นั้นหากเป็นแม่ค้า ก็พอค้าขายอยู่ได้ ไม่ถึงกับรวย แต่ไม่ขาดทุน ผู้หญิงแบบที่แปด ผู้หญิงคนใดมีผิวขาวเหลือง มีรูปร่างผอมบาง เส้นผมสลวยดำขลับเป็นเงางาม แขนขายาวได้สัดส่วนกลม อ่อนนุ่ม ผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้หญิงที่มีทรัพย์มาก ยิ่งกว่าเศรษฐีทั้งหลาย ผู้หญิงแบบที่เก้า ผู้หญิงคนใดหลังเท้าอวบอูม เป็นเนินนูนคล้ายกระดองเต่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้มีบุญ จะทำกิจการงานใดก็เจริญรุ่งเรือง เป็นคนฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบ รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา เป็นคนมีศีล มีการให้ทาน หากชายใดได้เป็นภรรยาจะมีความสุขมาก ผู้หญิงแบบที่สิบ ผู้หญิงคนใดมีท้องใหญ่โต ผู้หญิงคนนั้นดีครบถ้วนกระบวนความ ทีนี้เรามาดูลักษณะผู้หญิงที่ไม่ดี ไม่สมควรนำมาครองคู่ร่วมชีวิต แบบที่หนึ่ง ผู้หญิงที่หัวเถิกนิดหน่อย ผมด้านหน้าผากโดยเฉพาะไรผมมีสีแดง หญิงผู้นั้นเคยทำลายศาสนาอาทิเช่น มีอะไรกับพระภิกษุสามเณร ไม่ควรเลือกมาทำภรรยา เพราะจะดึงชีวิตชายผู้นั้นให้ตกต่ำลง แบบที่สอง ผู้หญิงที่มีขนตาเรียวปลายแหลมงอน ผู้หญิงคนนั้นเกียจคร้าน ชอบนอน ใครได้ไปเป็นภรรยาจะเจริญยาก ผู้หญิงแบบที่สาม ผู้หญิงที่มีเส้นผมดำสนิท แข็งเหมือนกับขนหมี เป็นคนโมโหร้าย ให้หลีกเลี่ยง ผู้หญิงแบบที่สี่ ผู้หญิงคนใดเนื้อตัวมีกลิ่นเหม็นสาบ ผิวหนังหยาบเหมือนหนังสัตว์ เป็นหญิงที่ไม่ดี ไม่สมควรนำมาเป็นคู่ครอง ห้า ผู้หญิงที่มีหน้าบึ้งตึง มักเป็นคนสั่งสอนยาก ดื้อรั้น ไม่ควรคบ หก ผู้หญิงที่มีจรผมยาว ผู้หญิงเช่นนี้มักมีความทุกข์ตลอดชีวิต เจ็ด ผู้หญิงคนใดโคนขาใหญ่ น่องใหญ่ เป็นคนที่มีตัณหาราคะมาก มุ่งหาแต่กามารมณ์ แปด ผู้หญิงที่มีรูปร่างเล็ก ตาเหลือก ผิวขาวเหลือง เป็นคนชอบเที่ยวเสเพล เป็นคนโลภ และคิดคดทรยศได้ในภายภาคหน้า สิบ ผู้หญิงที่หน้าใหญ่เหมือนผู้ชาย รูปร่างสวยงามแต่มือสั้น พูดจาทำเสียงเล็กเสียงใหญ่ ดูลนลนลานลาน เป็นผู้หญิงที่ชอบข่มสามี ไม่ให้เกียรติสามี ควรหลีกหนีให้ไกล เว้นแต่ข้าราชการใหญ่โตถึงจะควบคุมผู้หญิงแบบนี้ได้ ดูผู้หญิงที่มีลักษณะดีและไม่ดีกันไปแล้วครับ ตอนนี้เรามาดูลักษณะผู้ชายที่ดี สมควรนำมาทำสามี หนึ่ง ผู้ชายคนใดผิวพรรณดี ขาวเหลือง เหมือนดอกไม้สีเหลืองอ่อนๆ ผู้หญิงใดได้ผู้ชายประเภทนี้ไปครอบครองเป็นสามี จะมีแต่ความสุขความร่มเย็น มั่งคั่งสมบูรณ์ สอง ผู้ชายคนใดเป็นคนมีผิวพรรณขาวแดง แสดงว่าเป็นผู้มีบุญมาก ผู้หญิงคนใดได้ผู้ชายลักษณะนี้ไปเป็นสามี จะมีแต่ความเจริญทั้งปวง สี่ ผู้ชายที่เดินสง่างาม แกว่งแขวนไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอพองาม ผู้หญิงคนไหนได้ไป จะมีเงินทองทรัพย์สินมากมาย ห้า ชายผู้ใด หูกลม หูส่วนล่างเรียวยาว มีจมูกโด่ง ผู้ชายแบบนี้รอบรู้เป็นนักปราชญ์ ราชบัณฑิตที่มีชื่อเสียง หก ผู้ชายที่มีรูปร่างสูงใหญ่ รูปงาม เวลาพูดจาเสียงดังกังวาน คนทั้งหลายได้ฟัง ต่างเชื่อฟังยำเกรง ชายแบบนี้มีเชื้อสายเศรษฐี เป็นผู้มีบุญญาธิการมากกว่าคนทั้งหลาย เจ็ด ชายที่มีปากกว้าง ริมฝีปากมีหนวดเคราดก ผู้ชายแบบนี้มักทำกิจการใด ก็มักประสบความสำเร็จ แปด ผู้ชายคนใดมีผิวดำ เนื้อเนียนแนบแน่น พูดจาอ่อนหวาน สุภาพเรียบร้อย ผู้หญิงคนใดได้ไปเป็นสามีจะมีแต่ความสุข เก้า ผู้ชายดำแดง รูปร่างเอวกลม คิ้วโก่ง ผู้ชายแบบนี้จะได้เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และจะเป็นที่พึ่งพาอาศัยของพี่น้องญาติมิตร สิบ ผู้ชายพุงใหญ่ ผิวขาวเนื้อนุ่ม เป็นคนมีบุญมาก ใครผู้ใดได้ไปรับรองว่ามีความสุข ต่อไปก็จะมาพูดถึงลักษณะของผู้ชายที่รูปร่างลักษณะไม่ดี ไม่สมควรคบหานำมาเป็นคู่ครอง หนึ่ง ผู้ชายที่มีรูปร่างใหญ่คิ้วหนา ชายคนนั้นมักชอบเที่ยวสนุกสนาน เป็นคนรักสนุกขี้เกียจไม่ชอบทำงาน ผู้หญิงคนใดได้ไปน้ำตาตก สอง ชายผู้ใดหน้าบึ้งตึง เป็นคนสั่งสอนยาก ชายผู้นั้นไม่เอาการเอางานขี้เกียจจับจด ผู้หญิงคนใดได้ไปก็จะมีแต่ความทุกข์ สาม ผู้ชายคนใดมีริมฝีปากยื่น เป็นคนไม่มีศีลธรรม อยู่ด้วยจะนำมาแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน สี่ ผู้ชายคนใดมีไรจรผมยาว หน้าแหลม คางแหลม รูปร่างเล็ก ศีรษะเถิก เป็นคนชอบพูดประจบประแจงสอพลอ ห้า ผู้ชายคนใดรูปร่างกลมป้อม ตัวอ้วนใหญ่เหมือนหมู เป็นคนที่ทำมาหากินพอเลี้ยงตัวได้ แต่ไม่เผื่อแผ่เลี้ยงดูพ่อแม่ญาติพี่น้อง มักจะเห็นแก่ตัว หก ผู้ชายคนใดหน้าแก่ ผมยาวผอมจนมองเห็นแต่กระดูก เป็นคนขี้เกียจคร้าน มีแต่นอน เจ็ด ผู้ชายคนใดหน้าตาน่ากลัว จมูกใหญ่ผิดรูป เป็นคนพาล เป็นอันตรายต่อผืนแผ่นดิน แปด ผู้ชายที่มีกิริยาลุกลี้ลุกลนไม่สงบเสงี่ยม นิ้วมือนิ้วเท้าเป็นข้อเหมือนฝักมะขาม จะมีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อย ผู้ชายคนใดหัวแหลม เป็นคนฉลาดในการค้าขาย แต่เป็นคนโลภไม่มีศีล ชอบพูดจาโกหกหลอกลวงไปเรื่อยๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการดูลักษณะผู้ชาย ดูลักษณะผู้หญิงที่มีลักษณะดี ที่สมควรนำมาเป็นคู่ครอง และผู้ชายที่ลักษณะไม่ดี ผู้หญิงที่ลักษณะไม่ดี ที่ไม่สมควรนำมาเป็นคู่ครอง เพราะจะทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน ไม่เจริญรุ่งเรือง พบกันใหม่คราวหน้า ขอขอบพระคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกดสั่นกระดิ่ง พบกันใหม่ครั้งหน้า ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ